แคนนี่โดนเข้ามาแล้วตรงนี้คราวเบิร์ดมาก่อนเลยครับแล้วเทวายหลบเข้ามาด้วยแล้วหลบเข้ามานี่ headshot ไปหนึ่งแล้วโคเมกเก็บเอเซนอาไปได้ด้วย headshot ไปสองครับแพนนี่เอสขออภัยไม่ได้ headshot แต่เก็บสองแล้ว headshot อีกทีหนึ่งตรงนี้ของจริงแล้ว triple kill
แล้ววิสา headshot ใส่แพนนี่ไปเลยคาซันคิส headshot ใส่นั้นเอสเอ็นอาร์ไปด้วย
แล้วฟรีสเปรย์ฟรีมาหนึ่งแล้วสเปรย์ฟรีมาสองแล้วล็อกเก็ตเปลี่ยนเป็นคลาสสิกมาเรียบร้อยเอ็กคอสบอลเดี๋ยวจัดการที่เหลือ
เฮ้ย หมดแล้วฮะ
ไฟเดย์ครับแล้วดูเจไดแกมีฉลับเช็คซ้ายมือมาแล้วตรงนี้แฟนทอมจัดไป1ครับแล้วยังไงตรงนี้แฟนทอมจัดไป2 double kill เก็บออกไปครับสำหรับเจไดครับมือซูมพีไฟเข้าไปใน smoke อยู่แล้วซ้ายออกมาแบบนี้ซูมเก็บไป1ดาดูน่าเก็บแบ็คฮาร์ดไปครับ แล้วซ้ายตรงนี้ซูมมีสิทธิ์มาและซูมเก็บเซอร์พีไปเหลือเน้นคนเดียวฮะดูฮะเดินเปิดแบบนี้แล้ว เฟรดดี้ไปแล้วท่านผู้ชมตัวอายิโนะเก็บ XSY ไปแต่ว่าโอ้ยตูนอายิโนะ เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะนะฮะตรงนี้ตูนอายิโนะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้จบขึ้นมาแล้วโคเมก
อุ้ย แล้วเขาได้ยินเสียงแล้วมีคนลงมาอยู่แทนที่ turret ยิงเก็บไป 2 แล้วดู combo กันครับโคเมก double kill ไปแล้วยูยูครับเก็บสมูทตี้ไป โอ้ยแล้วโคเมกเก็บไปอีกหนึ่งโคเมกเอสไม่เอสครับเป็นเฟดดี้มาเก็บคือโคเมกไปแต่ว่าเก็บด้วยออกมา trade พินาคิโอคือเหมือนกันแล้วด้านหลังมายูยูได้หนึ่งครับเก็บทางด้านของซัมบอยไปยูยูสเปย์ headshot ไป 3
โอ้ย อยู่ดีๆก็เข้ามือเฉยนะฮะสำหรับยูยูเคลียร์กลางค่อยกลางโล่งเลย
ปล่อยบูมบอดไปแล้วเขาพุ่งใส่ขวามือแล้วมีอีกตัวหนึ่งแล้วเขารู้ตัวแล้วเรียบร้อยเลยครับแต่ เขาคิดว่าเคลียร์
สาดยิงฟรี เรียบร้อยเคลียร์มาโชว์ต่อว่าไปเก็บไอ้คอร์ไปแล้วเคิร์ฟบอลเข้าไปเขาไม่ขาวแต่สะบัดมาหน้าขาวเนี่ยขาวรอเป้าอยู่
โอ้ บึ้ม
1 2 3 เนี่ย
ถามจริงๆเถอะ
ไปสบาย ใช่ครับดูวิสาครับ run it back ออกมา run it back ออกมาแล้ว curve ball เข้าไปหน้าขาวตรงนี้ใช้เวลาในการ kill น้อยมากแล้ว curve ball ต่อเนื่องมาสเปรย์ต่อ control ของวิสา double kill ที่เก็บไปแล้วเพนนี่ครับโอเปอเรเตอร์เก็บไปได้หนึ่ง สะบัดมา double kill เก็บไปคอนไป
ถามจริง
แล้วสามไหม สามนี่
เฮ้ย
เท่าครับ
2-2
เอ้ยทะลุกล่องทะลุกล่องจิตสับอ้าว
เฮ้ย อ้าวสมูทตี้เป้าเจอเข้า
หลังมาตรงนี้หัวขาดแล้วสำหรับจูดี้ และตรงนี้เป่าไปอีกหนึ่งเก็บไอซ์มุก
เอ้ย